สวัสดีครับ FIFA Mobile เซิร์ฟเกาหลีนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูวิธีการ หาเงินนะครับหาเงินของจะเป็นเงินทองนะครับเงินสีทองนะครับหรือจะเป็นเงินสีเขียวนะครับเงินสีทองก็คือ เอ่อไว้สำหรับการ train นักเตะนะครับผมแล้วก็ส่วนเงินสีเขียวนี่สำหรับการซื้อขายนักเตะนะครับผมตัวนี้ก็จะแยกเป็นเงินสองส่วนนะครับสำหรับเซิร์ฟนอกของเซิร์ฟเกาหลีนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาเงินกันเลยครับก็คือ เอ่อมาที่ตัว เกมกันนะครับแล้วก็เข้าไปที่ตัวอย่างแรกเลยนะครับไปดูที่การเช็คอินรายวันนะครับตัวนี้คลิกเข้าไปครับตรงมุมซ้ายบนนะครับผมคลิกเข้ามาครับผม แล้วก็เมนูต่อมานะครับไปดูที่เมนูซ้ายนะครับตรงนี้จะเช็คอินตามวันเวลานะครับอันนี้จะเป็นเวลาของเซิร์ฟเกาหลีนะครับจะเป็นเวลาของเกาหลีนะครับไม่ใช่เวลาไทยนะครับก็คือให้จำก็คือจะเป็นเช้ากลางวันเย็นนะครับก็คือว่า อยากได้เงินนะครับตรงนี้สายฟรีก็ต้องขยันทำการเช็คอินนะครับเพราะว่าตรงนี้จะลองเข้าไปดูครับตรงเป็นช่วงเช้านะครับกดคลิกเข้ามาดูครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีการแจกเงินนะครับเป็นสีเงินทองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับเงินสำหรับการ train นะครับก็คือจำเป็นนะครับในการ train นักเตะต้องใช้เงินตัวนี้นะครับผมก็คือสะสมไว้เยอะๆนะครับมาดูตัวที่สองครับตอนนี้จะเป็น ก็คือเช็คเป็นกลางวันนะครับก็คิดง่ายๆก็คือตามนี้ครับก็จะมีได้นักเตะนะครับตอนนี้จะเป็นการสุ่มนะครับผมทั้ง สามารถได้นักเตะหรือจะเป็นเงินสีทองนะครับหรือจะเป็น skill boost นะครับถ้าได้นักเตะมาก็สามารถทำการขายได้นะครับเพราะว่า นักเตะของเซิร์ฟเกาหลีตัวนี้นะครับเป็นกรอบสีทองนี้จะได้ราคาดีกว่านะครับก็คือจะ ราคาก็จะพอจะขายได้ทำเงินได้นะครับดีกว่าทางเซิร์ฟไทยนะครับเพราะว่าค่อนข้างถูกนะครับผม แล้วก็ตัวที่สามนะครับตัวล่างนะครับก็จะเป็นเช็คอินช่วงเย็นนะครับตัวนี้ก็จะให้ เป็นการสุ่มเหมือนกันนะครับก็คือจะเป็นเงินสีทองเช่นกันนะครับแล้วก็ได้ตัวนักเตะนะครับถ้าเอ่อถ้าทำการสุ่มได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ โอ วี อาร์ ร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบนะครับคือสามจุดนะครับก็คือเป็นการเป็นการเพิ่มเงินนะครับเป็นเงินทองนะครับก็คือ มาหาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ส่วนทั้งจุดส่วนต่อไปนะครับก็คือให้มาดูด้านล่างครับเป็นการเล่น รายวันนะครับผมตรงนี้จะเป็นกิจรายวันเลยนะครับก็คือจะ ทำการแจกนะครับก็จะมีทางเงินนะครับเงินสีทองนะครับตรงนี้ก็จะใช้ในการเทรนนักเตะก็คือทำกิจรายวันให้ครบนะครับทุกวันทุกวันนะครับก็จะสะสมเพิ่มได้เช่นกันนะครับผม แล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับเดี๋ยวดูส่วนต่อไปครับผม ส่วนอื่นก็คือการทำเอ่ออีเวนต์นะครับก็คลิกไปที่อีเวนต์เลยครับผม ตรงนี้ก็ไล่ไปเลยครับเป็นอีเวนต์ เป็นกิจประจำวันนะครับก็สามารถเล่นได้นะครับตรงนี้ก็มาดูด้านขวามือครับตรงนี้ของรางวัลจะเป็นนักเตะนะครับก็เอามาทำการขายได้นะครับเพราะว่าตรงนี้จะมีราคานะครับก็คือ โอ วี อาร์ ตั้งแต่หนึ่งร้อยเก้านะครับถึงหนึ่งร้อยสิบนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มนะครับเราไปดูส่วนต่อไปครับ ก็คือเก็บ เป็นการกิจรายวันเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ เล่นรายวันมาก็จะได้เงินเช่นกันครับเป็นเงินสีทองตัวนี้นะครับก็ทำการเล่นให้ครบนะครับก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ไปดูส่วนอื่นนะครับ ก็อย่าง challenge นะครับเข้าไปดูครับตรงนี้ครับ challenge อันนี้ challenge จะได้เป็นของรางวัลจะเป็น เงินเขียวนะครับเงินเขียวตรงนี้มูลค่าก็ประมาณสิบเจ็ดล้านนะครับถ้าชนะ นะครับถึง เป็น winner นะครับก็จะได้มาสิบเจ็ดล้านตรงนี้จะเป็นเงินสีเขียวนะครับก็เอาไปใช้จ่ายซื้อขายนักเตะนะครับผม ตรงนี้ก็เดี๋ยวไปดูส่วนต่อไปครับผม นี่ครับส่วนต่อมาครับเป็น ยู ซี แอล นะครับ ยู ซี แอล หมวด Challenge นะครับ ยู ซี แอล ตัวนี้ก็จะเป็น กิจรายวันเช่นกันนะครับก็คือของรางวัลก็จะเป็นเงิน เหรียญทองนะครับเงินทองนะครับ ตัวนี้ก็จะได้นะครับ ออกมาที่เมนูแรกนะครับเมนูแรกตรงนี้ ส่วนสำคัญที่จะได้เงินเยอะที่สุดนะครับก็จะเป็นการซื้อขายนักเตะนั่นเองครับเราคลิกเข้าไปดูครับผม ตรงนี้ก็นักเตะที่ไม่ใช้นะครับทำการขายให้หมดเลยครับผมเพราะว่าจะได้เงินมาเป็นหนทางสุดท้ายนะครับก็คือจะได้ราคาดีที่สุดนะครับผมตรงนี้ก็ไล่ไปเลยครับ ตัว โอ อี อาร์ ที่เป็นนักเตะกรอบสีทองนะครับราคาก็จะดีนะครับผมค่อนข้างจะดีนะครับ ก็อย่างที่แอดขายมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นนักเตะทองนะครับที่ได้มากรอบกรอบสีทองนะครับได้มานะครับก็ทำการขายให้หมดนะครับเพื่อจะมาเอาเงินนะครับในการใช้จ่ายนะครับในการซื้อนักเตะนะครับผม ตรงนี้ครับแล้วก็ส่วนค่าธรรมเนียมการคืนนะครับ รับเงินคืนนะครับตรงนี้ก็เซิร์ฟของเกาหลีก็จะให้คืนด้วยนะครับผมอย่าง ตัวอย่าง ที พี นะครับตรงนี้จะเป็นเงินนะครับก็คือขายได้นะครับก็คือยอดรวมจะอยู่ที่ สิบสามล้านนะครับผมแต่ว่าโดน ค่าธรรมเนียมไปห้าล้านนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับส่วนของค่าธรรมเนียมคืนได้นะครับผม ก็คือได้ ตรงนี้จะได้ตัวนักเตะขายนักเตะมาก็จะอยู่ที่แปดล้านนะครับผม ส่วนการรับค่าธรรมเนียมคืนนะครับ เราก็ไปรับที่เมนู ตรง กดมาที่อีเวนต์นะครับ เมนูที่สองครับผม การรับเงินคืนค่าธรรมเนียมคืนการขายนักเตะนะครับ ก็มาที่เมนูอีเวนต์นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มาที่เมนูที่สองนะครับ นับจากข้างล่างมานะครับผม คลิกเข้ามาครับผม ตรงนี้นะครับ ก็เราก็เลื่อนไปทางด้านขวามือสุดนะครับผม แล้วก็มาดูดูเมนูตรงด้าน ขวาสุดนะครับ กดคลิกเข้ามาครับ ตรงนี้จะเป็นรายเดือนนะตอนนี้จะเป็นด้านบนจะเป็นเลขบอกเดือนนะครับ เดือนหกก็คือเดือนนี้นั่นเองนะครับ เราทำการคลิกทางด้านเมนูขวานะครับ กดคลิกเข้ามาครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นเงิน ที พี ที่เราได้คืนจากการขายนักเตะนะครับ ทั้งหมดเลยครับของเดือนนะครับผมแต่ละวันนะครับ ก็จะมารวมตรงจุดนี้นะครับผมแล้วเราทำการกดรับคืนได้เลยครับ เพียงแค่นี้ครับก็จะได้เงิน ที พี นะครับสำหรับการซื้อนักเตะครั้งต่อไปได้แล้วนะครับผมตรงนี้ก็อย่าลืมขายนักเตะแล้วก็มารับเงินคืนตรงส่วนนี้นะครับ เป็นค่าธรรมเนียมคืนนะครับผม ค่าธรรมเนียมก็จะส่งมาที่ตัว inbox นะครับเป็นข้อความนะครับ เราคลิกเข้าไปรับได้เลยครับ กดรับครับผม ขึ้นมาแล้วครับ ทั้งหมดก็ตรงนี้ก็จะเป็น ที พี ยี่สิบแปด ล้านนะครับ ก็คือตรงนี้ก็กดรับได้เลยครับผม ตอนนี้เป็นค่าธรรมเนียมคืนนะครับ การขายนักเตะนะครับผม อีกหนึ่งจุดจะเป็นช่อง Star Pass นะครับผมเป็นเมนูด้านบนนะครับ คลิกเข้ามาเลยครับผม ตรงนี้นะครับเป็นสายพาสนะครับ สายเติมกับสายฟรีนะครับ สายฟรีตัวนี้ก็จะมีการแจกเงินเขียวด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นเงิน F นะครับ แล้วก็เงินสีทองนะครับ ก็คือจะแจก ทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็ มีเหรียญกุญแจนะครับ ตรงนี้ก็สำหรับการเดินหมากนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้ก็จะไล่ไปทั้งหมดจะมีทั้งหมด สิบสี่ ช่องด้วยกันนะครับผม สุดท้ายก็จะได้เงินสีเขียวเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมกด ทำแต้มนะครับ แล้วก็มารับตรงจุดนี้นะครับผมของ Star Pass นะครับ สายฟรีนะครับผม ช่องทางการหาเงินนะครับ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทั้ง เงินทองนะครับ แล้วก็เงินเขียวนะครับ ยังไงก็ต้องขยันเล่นนะครับสำหรับฟีฟ่าเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟเกาหลีนะครับ สายฟรีนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ พี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ